อันนี้ก็มีกล้องเหมือนกันของผมนะตะกี้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของผมเป็นตู้เติมเงินบ้างครับนะตระเวนลักเลยนะครับในพื้นที่ครับแล้วก็มากันสองคนคนร้ายเป็นชายลองดูวงจรปิดกันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เหตุเนี้ยก็คือเป็นคนร้ายที่ขับรถมากันเนี่ยนะครับนะ มาแล้วก็มาบริเวณตลาดสามแยกหนองเพลางายนะครับถนนวัดลาดประดุก ที่ไทรน้อยนนทบุรีเนี่ยครับมาถึงก็เป็นชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเดินไปที่ร้านค้าที่มีการติดตั้งตู้เติมเงินเอาไว้แล้วก็มีรถกระบะนะครับ เป็นรถกระบะสีขาวเข้ามาจอดนะแล้วก็มีการส่งสัญญาณไฟหน้ารถนะครับแล้วก็หลังจากนั้นรถกระบะก็เข้าไปจอด คนร้ายที่เป็นคนขับรถกระบะลงมาจากรถช่วยกันยกขึ้นไปอะครับนะสองตู้เลยครับได้ไปสองตู้นะครับแล้วพบว่าในเวลาไล่เลี่ยกันก็ยังมีตู้เติมเงินที่ตั้งอยู่หน้าห้างค้าปลีกขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองสองตู้นะครับถูกคนร้ายยกไปเช่นกัน ซึ่งทีนี้ตำรวจก็ติดตามจับกุมตัวนายทศพรแล้วก็นายพรเทพทั้งสองคนที่ร่วมกันก่อเหตุไว้ได้นะครับนำตัวไปนำของกลางที่เขาเอาไปทิ้งนะไปทิ้งลงในคลองชลประทานแล้วก็โกดังแห่งหนึ่งครับจากการสอบปากคำทั้งสองคนเนี่ยให้การว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันทำงานที่โรงงาน แต่ช่วงหลังเนี่ยก็ตกงานไม่มีเงิน ชวนกันไปลักตู้เติมเงินครับทำมาแล้วสี่ครั้งแล้วก็รับว่าก่อนหน้านี้มีการไปขโมยคอมแอร์มาอีกสามเครื่องด้วยสามตัวนะครับ เงินที่ได้เนี่ยก็จะนำไปเล่นเกมไปปั่นสล็อตครับ
เมื่อเราได้ตัวผู้ต้องหามาเนี่ยก็ปรากฏว่า รับสารภาพอีกว่าไปขโมย แอร์ อีกสามเครื่องเคยถูกต้องโทษที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่เดี๋ยวผมขอไปเช็คข้อมูลก่อนครับ คดีเดียวกันลักทรัพย์
คนร้ายมีพฤติกรรมยังไงบ้างคะ
ไม่มีอะไรเลย ตื่นเช้าก็ไปลักไอ้ตกตกกลางคืนก็ไปลักกลางวันก็มานอน เมื่อกี้ถามเบื้องต้นก็บอกว่าเอาตังค์มาเล่นเกมซึ่งซึ่งเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะเช็คอีกทีนะ
ทีนี้เนี่ยครับในในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่เขาไปก่อเหตุเนี่ยครับก็มีจุดหนึ่งได้สองตู้อีกจุดหนึ่งได้อีกสองตู้ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมไม่รู้ของใครเป็นของใครเพราะว่ามีคนเขาแจ้งความว่าถูกยกตู้เติมเงินหายไปเนี่ยอีกประมาณสักสิบรายได้ครับ ก็ยังมากกว่าจำนวนตู้เติมเงินที่เขาไปก่อเหตุมาคุณผู้ชมตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนดำเนินคดีครับตามกฎหมายกันต่อไปครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ